โอ้ย เอียงข้างหนึ่งครับพี่น้อง ยังลงมาไม่สุดเลยอะ จะลื่นไหมวะเนี่ย พี่มิมระวังเนอะ โอ้โห มันเอียงอะ เออ เนี่ยผมจะเข้ามาตรงเนี้ย มันเข้าไม่ได้ครับ ต้องลงตรงนี้เลยอะ แต่ขาทางนู้นจะลงถึงไหมอะ โอ้โห ระวัง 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 นี่ครับ เพราะว่าเหตุเกิดเพราะว่าไม่อยากลงตรงทางลาดยางครับ แต่มันเหตุจำเป็นครับ ต้องลงมาตรงนี้ เออ
หน้าไม่ได้ไหมล่ะ
ได้ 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 ให้แต่แมคโครลงได้อะ ให้แต่แมคโครลงได้ก็โอเคแล้วครับ แต่มันก็อันตรายครับ ถ้าลงมาอีกนิดนึงนี่น่าจะจม <laughs> ว่าหนักด้วย ฝนตกใหม่ด้วยครับ โอ้โห ได้ไหมพี่มิม เดี๋ยวดันตูดหน่อย ติดแล้ว ผิดพลาดครับ พลาด พลาด มันล้อมันลื่น มันถลายมาตั้งไกลอ่ะ ไป โอเค ไปแล้วครับ <laughs> โอ้ย เสียวอยู่เลย ลงที่ตะกี้ครับ อู้ เนี่ย ถ้าตรงเนี้ยมันแข็งอยู่ แต่ตรงนั้นอะมันเป็นทางร่องน้ำ ช่องน้ำอะ ปุ๊บ ถ้าตกมานี่ก็ ผมไม่ได้กลัวอะไรนะ กลัวแมคโครตกอะ แค่นั้นแหละ ถ้าแมคโครตกนี่ อู้ แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับ แต่ไม่เกิดอะไรขึ้นแน่นอน เพราะว่าทีมงานเรามาตรฐานอยู่แล้ว เพราะว่าไม่อยากลงตามทางลาดยางครับ เพราะว่าคนชอบดราม่าครับ ก็ทางเขาพังด้วยแหละ ก็เลยไม่ลงครับ ทางก็พังด้วย ก็มาขุดสระเหมือนเดิม นี่ก็สายแล้วนะ รอแดดออก แต่แดดยังไม่ออกหรอก น่าจะวิ่งได้อยู่ ยังไม่ได้วิ่งก็ไม่รู้ แต่ที่เทน่าจะลงไม่ได้นะครับ นะ จอดนี่แหละ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันครับ ไป เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ